กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินคนเดิมคนดีคนนี้อีกเช่นเคยกับช่อง wama สตาเวกัส นะคะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในด่านนกฟีนิกซ์ เกมยิงปลา ภาคอะไรคะทุกคน สายเกมต้องรู้สิภาค4นะคะทุกคน เป็นเกมยิงปลาที่ฮอตและฮิตที่สุดในตอนนี้นะคะทุกคนภาคนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะทุกคนสายเกม ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ย เขามีอีเวนต์รถตุกๆที่คูณให้ กว่า200กว่าเลยนะทุกคน ของแอดก็จะเลือกเป็นปืนเลเซอร์เหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนใจค่ะรักเดียวใจเดียวนะคะทุกคน ใครได้ ฝั่งข้างได้นะคะทุกคน แอดก็ไม่เสียใจนะได้ laser beam นะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็ยิงมันไปเลยค่ะ ยิงแบบมันเป็นปืนฉบับกว้างนะคะทุกคนเราก็ยิงสู้ตายไปเลยค่ะทุกคน เราค่อยๆยิงไปเนาะ ช่วงนี้แอดจะเสียงแปลกๆหน่อยเนาะไม่สบายนะคะทุกคนช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีแอดไม่แนะนำให้ เล่นตามนะคะดูได้ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยเนาะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ของแอดก็ได้เป็น นกฟินิกซ์นะคะ 1,000 ไม่เลวเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วก็ยิงต่อยิงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเขาแจกก็แตกหนักนะ ใครได้คะตอนนี้มี4คนแอดได้ แล้วอีก2คนข้างบนเขาไม่เล่นเหรอเนี่ย ไปต่อนะทุกคนอาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะเพราะว่านกฟีนิกซ์มันร้อนแรงทุกคนมันปะทุ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงแอดไหมนะ แอดก็จะพยายามพูดดังๆแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าเสียงดนตรีก็คือ น่าจะดังเสียงเอฟเฟกต์เข้ามาถึงจัดเต็มจัดหนักนะคะทุกคนเฮ้ย 4,900 ได้อยู่นะ มารอบ2อีกแล้ว1,000ก็ได้อยู่ เลิศอยู่นะ เราก็ยิงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ตุกๆก็ฟินิกซ์นี่แหละที่ต้องแตก ไม่แตกก็ให้มันรู้กันเราก็แย่งกับคนข้างๆไปเลยค่ะทุกคน เขาได้ไปก็ไม่เป็นไรยินดีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็เล่นเพื่อความสนุกเนาะ มันคลายเครียดได้นะทุกคน แอดแนะนำเลยเกมภาคเนี่ยก็คือ 1 อีเวนต์แจกเยอะมาก 2 เกมเล่นง่ายไม่สะดุด แล้วก็3ทุนสำหรับคนทุนน้อยก็คือเข้าถึงได้ ใช่ค่ะทุกคน แอดก็ได้เป็นกงล้อเนาะเขาคูณสูงสุดก็อยู่ที่ 1,000 เลยนะคะทุกคนใครเบสหนักแล้วแบบโอ้โหถ้าได้คูณพันสูงสุดเนี่ยโอ้โห รับทรัพย์เละเลยนะทุกคน เฮ้ยแอดได้คูณ100เอ้ยไม่เป็นไรแอดเบสน้อยไม่เป็นไรได้พันก็ยังดี เบส10ก็ยังดีแต่แอดชอบยิงไอตัวนี้นะเนี่ยที่แอดกำลังยิงเนี่ยแล้วมันได้ตลอดเลยนะ laser beam อ่ะ ใช่แอดชอบยิงนะไอตัวปืนฉบับกว้างอ่ะเนี่ย แอดจะรอให้ปลามันมารวมกันก่อนนะแล้วแอดค่อยยิงแต่ว่าเขามีจับเวลาเนาะ ถ้าเรายิงช้ามันก็เหมือนเสียไปนะทุกคน เราต้องรีบๆยิงอย่างไอตัวสว่านตัวเนี้ยที่เขาได้ เราก็ต้องรีบกดยิงนะทุกคนนี่แอดได้มาอีกแล้วรอบ2 laser beam ยิงไปเลย สู้กันไปเนาะสู้กันไปเลยค่ะ4คนในห้องนี้สู้กันไปค่ะเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยค่ะทุกคน ใครได้ใครดีนะใครดีใครได้ แล้วพูดสลับกันทำไมเนี่ย ใครดีใครได้นะคะทุกคน เฮ้ยมาว่ะรอบที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ laser beam เฮ้ยเลิศ แบบนี้ ยอมเล่นทั้งวันเลยเนี่ย อ่ะเราก็จะยิงไปเรื่อยๆเลยนะ เอาให้สุดเอาให้สุด ใครได้ใครได้อ่ะเฮ้ย ปังอ่ะทุกคนแต่ทำไมเขาไม่คูณแอนวะ ถ้าคูณนี่โอ้โหรับเยอะเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยรถตุ๊กๆเขาก็จะมีคูณให้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะแล้วถ้ามันวิ่งไปวิ่งมาเงี้ยเขาก็จะเพิ่มเงินให้เราเข้าไปอีกนะทุกคน เนี่ยแหละอีเวนต์มันสนุกตรงนี้แหละมันมีลุ้น มันมีลุ้นทุกวินาทีเลยทุกคน ใช่ เราก็จะยิงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เรามันสายยิงสายยิงอยู่แล้ว เอาสิ สู้ให้สุด อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะสับตะไคร้อ่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดตับตะไคร้แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ไปด้วยนะคะทุกคน เผื่อสายเกมก็จะได้เห็นไปด้วยกันเนาะ ใครชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะคะไม่ดราม่านะคะทุกคน วันนี้แอดก็จบการทำคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าแล้วก็ช่อง wama stavegas ของแอดนะคะบ๊ายบายค่ะ